สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ทางช่องสาระดีมีประโยชน์ ก็มีสาระดีๆมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยครับ ในคลิปนี้ จะขอนำเสนอ แก้วมังกร กับ ห้า สรรพคุณที่ต้องร้อง ว้าว ทุกท่านในที่นี้ก็คงชอบแก้วมังกรกันไม่น้อยกว่าแอดมินเลยใช่ไหมครับ แก้วมังกรนั้นเป็นผลไม้ที่ทานแล้วเพิ่มความสดชื่นให้กับร่างกาย ด้วยรสชาติที่อร่อย หอม หวานของแก้วมังกร และยังมีลักษณะพิเศษกว่าผลไม้อื่นๆนั่นก็คือ ภายในเนื้อของผลมีเม็ดเล็กๆอยู่เป็นจำนวนมากครับ จึงทำให้เนื้อสัมผัสของแก้วมังกรนั้น มีลักษณะที่โดดเด่นและน่าทานมากขึ้นครับ แก้วมังกรเป็นพืชในตระกูลกระบองเพชร มีถิ่นกำเนิดอยู่แถบทวีปอเมริกากลาง ลักษณะของแก้วมังกรมีผลทรงกลม เปลือกสีชมพูแดง แต่อีกสายพันธุ์จะมีเปลือกสีเหลือง เนื้อจะมีสองแบบด้วยกันครับ คือ สายพันธุ์ที่มีเนื้อสีขาว และอีกสายพันธุ์หนึ่งคือมีเนื้อสีแดง ภายในจะประกอบไปด้วยเม็ดสีดำเล็กๆจำนวนมากครับ แก้วมังกรเป็นผลไม้ที่ทานผลสด ซึ่งสามารถคงคุณค่าของสารอาหารและวิตามินต่างๆ ในแก้วมังกรได้เป็นอย่างดีครับ แต่หากท่านไหนจะนำไปแปรรูปก็ได้เช่นกัน ซึ่งตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมเป็นอย่างมากเลยครับ นั่นก็คือ แยมแก้วมังกร เนื่องจากแยมแก้วมังกรเนี่ยมีรสชาติที่หอมหวานละมุนอย่างธรรมชาติครับ เรามาดูสรรพคุณของแก้วมังกรกันดีกว่าครับ สรรพคุณข้อที่หนึ่ง แก้วมังกรมีส่วนช่วยในการขยายตัวของหลอดเลือด ซึ่งมีผลต่อการลดความเสี่ยงของการเกิดโรคไขมันอุดตันในเส้นเลือด หนึ่งโดยสารสำคัญในเม็ดเล็กๆของแก้วมังกร มีผลต่อการช่วยลดไขมันเลวในหลอดเลือดได้ครับ สรรพคุณข้อที่สอง แก้วมังกรเป็นผลไม้ที่เหมาะสำหรับผู้ที่กำลังลดน้ำหนัก เนื่องจากมีพลังงานน้อย ในแก้วมังกร หนึ่งร้อย กรัม ให้พลังงานเพียง หกสิบหก กิโลแคลอรี่ อีกทั้งแก้วมังกรนั้นยังเป็นผลไม้ที่มีกากใยหรือไฟเบอร์สูงมากอีกด้วยครับ ซึ่งจะทำให้เรานั้นรู้สึกอิ่มนาน เมื่อทานแก้วมังกรก่อนมื้ออาหารนั้นๆครับ สรรพคุณข้อที่สาม แก้วมังกรยังเหมาะกับคุณแม่หลังคลอดบุตร เพราะสามารถช่วยกระตุ้นน้ำนมได้ เนื่องด้วยปริมาณธาตุเหล็ก วิตามิน บี และกรดโฟลิกที่มีมากในแก้วมังกรนั่นเองครับ สรรพคุณข้อที่สี่ ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็ง เนื่องโดยแก้วมังกรมีสารต้านอนุมูลอิสระอยู่เป็นจำนวนมาก และอุดมไปด้วยวิตามิน แร่ธาตุหลายชนิด ซึ่งจำเป็นต่อการดูแลและซ่อมแซมเซลล์ต่างๆในร่างกายครับ สรรพคุณข้อที่ห้า เมล็ดเล็กๆจำนวนมากในแก้วมังกร จะช่วยดูดซับสารพิษต่างๆในร่างกายเราได้ ไม่ว่าจะเป็นสารพิษที่ปนเปื้อนมากับอาหาร หรือมลพิษทางอากาศครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับท่านผู้ชมทุกท่าน กับผลไม้ชนิดนี้ แก้วมังกรหรือ dragon fruit ซึ่งให้ทั้งความอร่อยและสรรพคุณมากมายอย่างนี้ หลายท่านก็คงอยากจะหามาทานกันแล้วใช่ไหมครับ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านทานอย่างอร่อยและมีสุขภาพที่แข็งแรงกันทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบด้วยคำว่า สุขภาพดีไม่มีขาย อยากได้ต้องลงมือทำครับ แล้วพบกันกับสาระดีๆอีกในคลิปหน้านะครับ สวัสดีทุกท่านครับ